มาเบลมา
บายบายแล้วบายบายแล้ว
บ๊ายบายเลย
บายบาย
แนะนำตัวก่อนเลย หนูชื่อเด็กหญิงอะไร
เร็วบายบายก่อนแล้ว เหมือนเหมือน
เด็กเกเตเด
บายบาย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khon Kangrua นะครับ วันนี้เรามาเล่นน้ำที่นครนายกนะครับ คนเยอะมากครับวันนี้วันสงกรานต์นะครับสวัสดีวันสงกรานต์ ไป นั่นเขาล่องแก่ง
เยอะหายเยอะ แมง
ผมนั่งเฝ้าอยู่
มอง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  มักไม่
เดี๋ยวติดว่ะ
มักสัก
ต้องตัดออกถ้าติดก็ต้องตัดออกว่ะ
อ้าวไม่หยิบได้
ไป แล้วแนะนำตัวหน่อยสวัสดีครับพุ่ง
พุ่งหมอ
มาเบล ไปแล้ว
เราไปเล่นนะน้อง น้องทามิอยู่ไหน น้องปา
น้องน้องชื่ออะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
น้องชื่ออะไร
ไม่รู้
บอกพ่อหน่อย
ผมก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้
น้องมาเบลอย่าโยนใส่น้องนะ
มาเบล
มาเบล
มาเบลมาน่ะไม่ได้มาค่ะ หาตีลังกาดีกว่า
คนเยอะ คนเยอะดิ มาเบล
น้องน้องน้องให้น้องมาเบลเล่น
ใครจะทำให้ใส่น้อง
น้องรักเธอเขาแล้วนะไม่หยอกกัน
ว่าไง คุณลงไหม
นี่นี่ดูสิเล่นน้ำวิวอ่ะนักเดินมาแล้ว
เฮ้หน่อย
เล่นดังเดิม
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khon Kangrua นะครับ วันนี้เราก็มาทำกิจกรรมแรก ขับรถ ATV นี่ไงรถน่ะเห็นไหมมาแล้วรถ ATV เตรียม
แล้วเราก็ต้องไปกันเป็นหมู่
เป็นหมู เท่เท่ไปเห็นไหมรถเท่ถ่ายรูปกันไหมถ่ายข้างหน้า
เรือกันทีเหลืองกันแถว
กูก็กัน ฟ้า
เออ ความกับความเจ็บกับเจ็บตัว
กระดูก มาแล้วครับรถ ATV นครนายก ไปไปดู ไปไปอยู่ข้างหน้าไปถ่ายรูปข้างหน้าก่อน เอาไปเสร็จให้เขา เร็ว เอาไปเสร็จที่ใครอ่ะ
อ่าสองแถวนี้เลยค่ะสองสองแล้วก็หนึ่งค่ะพี่
เอาไฟขึ้นไฟเอาขั้นไหน
ให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ
โอเค เป็นไง
แล้วมันขับยังไง
มาแม่ยาย
มึงสิพากูไปจังใด
คอยกับเขาบ่เป็นคือกัน
ก็บ่เคยขับ
<laughs>
โอ้มา
จะถ่ายรูปมั้ยเนี่ย
พาวิบเดพาวิบแบบ ไม่ร้องไห้เลย
คุณแม่
อืมไม่เอาเอา
พาพี่พาพี่ให้ร้องไห้เลย
เฮ้ย
พวกหมูเขามันขับยังไง ไม่ว่าคันเร่งมันอยู่ตรงไหนอะนะ
ปึ๊บ
นั่นอันนั้นได้อยู่กับมือน่ะนั่นแหละใช่
แล้วใส่เกียร์ยังไงวะ
ถ่ายรูปก่อนไหม
ถ่ายรูปก่อน
พี่ พี่จะเป็นคนถ่ายรูปเหรอ
กันเรียบร้อยแล้วนะคะขออนุญาตสองพี่มองกล้องนิดนึงพร้อมค่ะหนึ่งสองสาม
ยิ้มนะพี่ฟังนี้
ขออนุญาตค่ะพร้อมค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
มาหนูถ่ายรูปให้หน่อย เอาโทรศัพท์มาสิจะถ่ายให้ <laughs> นี่เหรอ แม่ แค่นี้ป่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงพระทิตย์ เอาแรงๆนิดนึงก่อน เท่านี้แหละพอ
โอเคนะเป็นไงพูดดิ
ฉันนึก
พูด สนุกมากเลย
ฉันหนึ่งมากได้ อ่ะ
เป๊ะๆเลย ไฟดับนะ เป็นไงเอ้า
ปิดกุญแจแล้วครับผม
เปียกหมดอ่ามีแต่โคลน
ไม่เสียใจรู้
ไปถ่ายรูปก่อนโอ้โห ไปลงคอจะถ่ายดู
ไอ้ผม
มาเป็นไง
หัวตะกี้หนูมั่นเกือบชนกหลังแม่หมิวเลย
มีแต่โคลน
โอ้ยไปรอบแรกว่าท่านหูจักแล้วตำหลังหัวเติงหรอก
โคลนเต็ม
ถ่ายคนเดียวไหมพี่ถ่ายให้
แม่บอกพามาลำบาก
เออคิดอยู่ในใจว่า พาแม่มาสนุกหรือว่าพาแม่มาหนักกว่าเดิมวะ
อืม
มันละมันวัยรุ่นเขาขี่เนาะผ้าอีเฒ่า
หนูขอขี่คนเดียวที่บ้าน
หนึ่งสองสาม
นี่หนูขอขี่คนเดียว
นู่นไปถ่ายรูปเธอนะ
โอ้เจ็บนี่ ตั้งปวดอยู่ไปบ่คือบิดคันเร่ง
นี่หนูขอขี่คนเดียวได้ไหม
เนี่ยจะต้องต่ำกัน
นี่มารถคันนี้นี่มันถึงถ่ายสวยนี่
ใคร จับนี่หน่อยเอา จับจับ เอาไปไป เอาเร่งไป
โอ้
โอ้นะครับเสร็จแล้วนะครับขับรถ ATV เป็นไงพี่เพียวสนุกไหม
เสียดายไปน้อยเกินที่ที่เขาจะพาไปเยอะเยอะๆแบบ
โอ้
ลงน้ำมีขี้ตมเยอะๆแบบติดอย่างเงี้ยอะไรอะโคตรง่าย
ทำไมลูกเธอนี่เหรอบิดรถเหรอตอนนั้นอ่ะโอ้ยจะเสียหลักเลยนะเมื่อกี้ ทิวไผ่อย่าทำแบบนี้นะลูก ถ้ามันคว่ำมาทำไง
เดี๋ยวเรามาจะสัมภาษณ์นะครับ เป็นยังไงมาเบล
สนุกไหม
สนุกไหมขับรถเนี่ย แก้มแดงแล้ว
ขับรถเพื่อนเก่งๆขับเพื่อนเก่ง
แก้มแดงหมดแล้ว เพื่อนกางเกงเหรอ
อ่ะเร็วมานี่
ไม่ต้องเพื่อนขาหนูก็เต็มเต็ม มือก็เต็มเต็มหมดเลย
ไปไปให้พี่เพียวจับแขนแล้วรถเยอะ
ไม่มีแล้ว
เพียวจับแขนน้องไว้รถมันเยอะ รับเด็ก สนุกดีครับสนุกดี รถ ATV
ทำไมรถเขาแรงจัง
ซื้อยากันไหมหนู นี่ไงร้านยาซื้อดับไปด้วย
กินยากับจูไผ่ก็ได้
ตอนนี้เราก็ขับรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปกิจกรรมอะไรก็ตามมาดู ไป เป็นยังไงครับมารีวิวเย็นไหม เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ ที่พัก เป็นยังไง